ทรงศักดิ์ทองศรีครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งได้รับมอบหมายจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้มาตอบกระทู้ถามท่านสมาชิกที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยพื้นที่ที่ท่านในกองกรุณาถามเป็นกระทู้เนี่ยเป็นการจะตั้งเป็นจังหวัดฝางนะการตั้งจังหวัดนั้นเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่จะจะต้องมีการเสนอเป็นพระบัญญัตินะครับมีการเสนอหลายครั้งแต่ว่า ไม่ได้รับการ ตั้งเป็นจังหวัดสักทีหนึ่งนะครับโดยมีการขอแยกอำเภอฝางอำเภอแม่อายอำเภอชัยปราการ จังหวัดเชียงใหม่นะครับถ้าเป็นร่างเดิมที่ตกไปแล้วเมื่อพ้นหกสิบวันไปแล้วก็ ก็นำมาพิจารณาไม่ได้และจะเสนอได้ก็ต่อโดยคณะรัฐมนตรีหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่น้อยกว่ายี่สิบ ยี่สิบท่านด้วยกันนะครับหรือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น คนเข้าชื่อเสนอเนื้อที่ของและสภาพทางภูมิศาสตร์ จังหวัดที่จะจัดตั้งใหม่ต้องมีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งหมื่นตารางกิโลเมตรถ้าแบ่งเป็นสองจังหวัดก็ของเดิมก็ประมาณ ห้าพัน นะครับของใหม่ก็ ห้าพัน เหมือนกันจังหวัดเดิมควรมีจำนวนอำเภอไม่น้อยกว่าสิบสองอำเภอนะครับ และเมื่อแยกไปตั้งจังหวัดใหม่แล้วควรมีไม่น้อยกว่าหกอำเภอจำนวนประชากรจังหวัดเดิมควรมีประชากรไม่น้อยกว่า หกแสน คน เมื่อแยกไปตั้งจังหวัดใหม่แล้วควรมีประชากรไม่น้อยกว่า สามแสน คนที่ท่านได้ได้พูดถึงว่าจะมีบางส่วนที่มาจากจังหวัดเชียงรายก็ต้องไปถามจังหวัดเชียงรายอีกทุกอำเภอยอมให้อำเภอนี้ไปรวมเป็นจังหวัดฝางหรือไม่เรียน ถึงท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับว่าหลักเกณฑ์การตั้งจังหวัดท่านก็ต้องไป ลักษณะก็ต้องมีแนวทางในการที่จะ ทำยังไงให้มันหลักเกณฑ์ให้มันเข้าในการที่จะทำให้การตั้งจังหวัดเนี่ยสามารถดำเนินการไปด้วยความรุ่ล่วงและก็ตามความต้องการของพี่น้องประชาชนครับขอบคุณครับ